ตามงานครับพี่น้องครับ นี่ แนวฟุตบาท เหลือตรงใต้สะพานพี่น้องครับ จะทำอย่างไรตรงนี้ มาเหลือตรงที่ยากๆ นี่ครับต้องตอกทางเดิน ใต้สะพานพี่น้อง โอ้วันนี้พี่เขาทำงานมัน วันจักรี กินข้าวยังพี่ กินข้าวยัง <laughs> บ้านสองหลังย้ายแล้วใช่ไหม
ออกไปแล้ว
อ๋อย้ายออกไปแล้วใช่ไหมครับ ย้ายง่ายไหม
ตรงนี้เหรอ
เออย้ายง่ายไหม มีเขตเข้ามาไหม
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็ให้ทำอยู่
เหรอ หรือว่าได้น้อยไป <laughs> เอาพี่น้องครับย้ายไปแล้วครับบ้านสองหลัง ตามงานครับพี่น้องครับอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ เสียงอะไรเนี่ย โอ้เรือ เอาทีมงานเอง <laughs> โอ้วันนี้ล่องเรือมานะพี่น้องเนี่ย <coughs> วันนี้ล่องเรือมา ทีมงานปั้นจันเรา เนี่ย เอ๊ะขึ้นผิดท่าหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ครับพี่น้อง โอ้ ทีมงานเรานี่เอง นี่ครับมาทำงานสายนะวันนี้นะ วันหยุด นี่ครับ น้ำนี่ยังไม่ได้บำบัดพี่น้อง ยังเป็น คลองน้ำเสียอยู่ ปะพี่น้อง ดู พี่เขา ตอกปั้นจัน ทำอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย โอ้ ไม้ไผ่ บ้านก็สวยดีนะพี่น้องดูดิ เอาสลังไหมบ่าวมัสพาเพลิน มีแล้ว ก็กว้างนะพี่น้องนะ ไปดูสักห้อง นี่ตรงนี้จะเป็นด้านล่างนะพี่น้องนะ ด้านล่าง แล้วก็มีดาดฟ้าหรือเปล่า ทางนี้เป็นประตูด้านหลัง ด้านหลังก็อยู่ประมาณสัก เมตรเศษๆอาจจะไม่ได้ตรงนี้ครับด้านหลัง ได้ประมาณเมตรกว่า เอ๊ะบันไดยังไม่ได้ทำนะครับพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำกว้างนะพี่น้องนะนี่ดูดิ ซักผ้าหรือว่า หุงข้าวเอาไม่ได้หุงข้าวต้องระเบียง นี่ครับออกแบบมาดีชั้นบนก็จะเป็นแผ่นยึดนะ นี่ครับ แล้วก็ปูทับด้วย คอนกรีตอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นบันได คาดว่าไม่คาดแล้วจริง นี่ครับ ใส่บันไดขึ้นไป ด้านบนก็จะเป็น ดาดฟ้าน่าจะปิดทึบ นี่ครับ สวยพี่น้องครับ ออกมาดี location ก็ด้านหน้าจะเป็นคลองคลองก็ยังไม่ได้บำบัดน้ำนะพี่น้องครับ อนาคตน้ำจะใสกันเลยนะครับ ใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเรือหางยาวเรือชมเมืองนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เพิ่งย้ายไปนะครับบ้านสีฟ้าฟ้า นี่ครับ เอาสวัสดีครับผม มาอีกแล้วจำได้ <laughs> ขอบคุณครับ ผมมาชมบ้านตัวอย่าง ยังไม่เสร็จ <laughs> พี่น้องเราครับวันนี้วันหยุดใช่ไหมวันจักรี ต่อเข็ม นี่ครับจะเป็น ทั้งเข็มทั้งซีแพคนะครับวันนี้ นี่ วันนี้อากาศดีมากครับพี่น้องสำหรับหยุดทำงานเลยแต่ว่าถ้าได้ทำงานนี่สุดยอดวันนี้ครับแดดไม่ร้อน นี่ครับพี่น้องบรรจันทร์สวยมาก บรรจันทร์ ตัวนี้จะได้ไหม24 เมตร ไม่ถึง นี่ครับ แผ่น ใช้แผ่นวางอย่างนี้เลยนะพี่น้องเนี่ยก็สิ้นสุด โอ้สวยมากเลยแผ่น พี่เขาออกอะไรไม่รู้เชื่อมอะไรก็ไม่ทราบ ทีมปัญจัน ฝั่งนี้ยังไม่มีบันไดนะคุณผู้ชม มีพี่เขานั่งดู หนังซีรีส์อยู่อากาศเย็นๆ <laughs> นี่ อ๋อ ฝั่งโน้นก็ ขึ้นเรื่อยๆพี่น้องครับ เอ๊ะมุมนี้เป็นบ้านแบบ สองแถวกันเลยนะพี่น้อง ด้านหน้าก็มีอีกห้อง นี่ครับ จะแออัดหรือเปล่าถ้าทำแบบนั้น อาจจะเป็นพวกร้านโชว์ หรือว่าเป็นร้านขายของนะฮะตรงมุมนี้เพราะว่าติดกับถนนนะครับ สวยพี่น้องสวย รองรับ อนาคตไว้นะครับสวยๆงาม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ นี่ครับ ตอกแนวกั้นแล้วก็สวยนะพี่น้องเนี่ย นี่เห็นไหม พี่น้องเห็นไหม นี่ พี่น้องครับ ชมก่อนทำเสร็จพี่น้องครับเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง จะเป็นเช่นไร ขอบคุณสำหรับการรับชมบ่าวมัสพาเพลิน หาคลิป ช็อตดีๆที่มีเนื้อหาดีๆครับ ดูกันเพลิดเพลิน ขอบคุณมากๆครับ ได้เจ็บอย่าไข้อย่าจน ลำลำรวยๆครับ ไก่สงกรานต์มาแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมคลิปบ่าวมัสพาเพลิน ครับผม ครับ เอาแล้วตกน้ำแล้วช่วยด้วย นี่ครับ มาจากไหนครับพี่เนี่ย โอ้ น้ำ <laughs> เอา เนี่ย มาเอาแผ่น 4 แผ่น พี่น้องเรา ทีมงาน ก่อสร้างนี่ครับพี่น้อง เอาแผ่น ไป4 แผ่นโน่นไปใส่ตรงโน้นนั่นโน้นก็คือไกลครับพี่น้องครับ อีกหน่อยก็จะเป็นคลองสวยงามครับคุณผู้ชม กำลังก่อสร้าง ให้ได้สองฝั่งนะครับพี่น้อง เรือหาง ตึบตึบ